สวัสดีครับผมปาล์มจากสหชัยแมชชีนเนอรี่นะครับผม วันนี้ผมจะมาลองเครื่องกลึงซันซิงนะครับ ตัวนี้ สวิง สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมยาว หนึ่งพันห้าร้อย นะครับขนาด แปด ฟุตนะครับ ตัวนี้เป็นซันซิงเป็นรุ่นเบานะฮะเป็นไม่ได้เป็นรุ่นหนักอย่างที่หลายๆคนรู้จักกันนะครับส่วนใหญ่ซันซิงจะมีชื่อเรื่อง แท่นกลึงรุ่นหนักนะครับ จะใช้ค่อนข้างดีมากๆเลยแต่ว่าผมก็เลยอยากจะบอกเลยว่ารุ่นธรรมดาของซันซิงก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สเปคคร่าวๆนะครับก็คือ สิบสอง เกียร์นะครับผมเป็นสี่เพลานะฮะ รูเพลาสองนิ้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นนิ้วมิลในตัวนะครับไม่ต้องเปลี่ยนเฟืองนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองเครื่องกันครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปลองเครื่องกันนะครับ ตัวนี้รูสองนิ้วนะฮะ หัวจับ ติดมากับเครื่องนะครับตัวนี้ ซันด็อกนะครับของดีด้วยนะฮะนี่ฮะ โฟกัสมาแล้วอ่าครับผม เราก็ ตัวนี้จะถอดคอได้นะครับผม หน้าแท่นก็ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ นี้ ผมถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับในตัว เครื่องซันซิงนะครับตัวนี้มีสามขานะครับอยู่ข้างล่างนะฮะ โอเคตอนนี้ผมเปิดเครื่องแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองรอบก่อนนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ น่าจะอยู่รอบ สองพัน นะครับเดี๋ยวเรามาลองรอบเร็วก่อนเลยก็แล้วกันนะ เสียงโอเคเลยนะครับ โอเคเราก็ เรามาลอง ลองสี่ร้อยยี่สิบนะ โอเค ตอนนี้จะเป็นตัวสี่ร้อยนะครับ ก็ เครื่องค่อนข้างเงียบอยู่นะครับผม ลองเปลี่ยนรอบบ้างนะครับ อ่าเรามาลองรอบรอบช้ายังไม่ลองแล้วกันเนาะมาลองรอบเร็วกันดีกว่า อันนี้ ก็จะเป็นรอบหกร้อย หกร้อยสิบนะครับผม โอ้รอบหกร้อยสิบค่อนข้างนิ่มเลยนะครับ มีเปิดเครื่องแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ อ่ารอบเก้าร้อยดีกว่า รอบเก้าร้อยยี่สิบนะครับ เสียงเงียบดีเหมือนกันนะครับตัวนี้เก้าร้อยยี่สิบนะครับ รอบต่อไปจะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมผมลองรอบที่แบบว่าเราน่าจะใช้กันบ่อยๆนะครับ ตัวนี้มีสิบสองเกียร์นะครับเป็นนิ้วบินในตัวนะครับผม อ่านี่ฟีดตัวนี้นะครับ ตรงนี้เดินปากหน้านะครับผม นี่นะครับต่อฟิวนะครับ เครื่องตัวนี้ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับผมถ้าใคร หาแปดฟุตนะครับ อยากจะแนะนำเลยนะฮะตัวนี้เข้ามาลองเครื่องก่อนก็ได้ครับผม ราคา สองแสนห้าหมื่น นะครับผมก็ ถ้าสนใจยังไงมีราคาพิเศษให้นะครับผมขอบคุณครับ